แสบท้องแสบไส้แสบคักอีหลีนะ หูดากหูก้นนะครับ เวลาเฮาเบ่งอึ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ผักสวนครัว บักแตง บักถั่ว โอ้ ผักอิหยังหลายคัก นี่ก็บักเขือเทศ <laughs> กระเพาะอักเสบ ลำไส้อักเสบ ลำไส้อักเสบแบบชนิดรุนแรง แบบชนิดที่ว่ากินอิหยังก็แสบ เฮ็ดจั่งใดก็แสบ แบบฉี่ก็เป็นจากๆ แล้วก็แสบดาก แบบอึบ่สุดจักเทื่อ เดี๋ยวก็คอยกะปิดกะปอยอยู่นั่นแหละ แสบคักแสบแน่ แสบกระทั่งไปฮอด <laughs> หูดากหูก้นนะครับ เวลาเฮาเบ่งอึนะครับ มันสิรู้สึกว่าแสบเลย มา อีสานบ่เจ้าจัดให้ บ่เกินสองสามเทื่อ บ่เกินสองสามแก้ว อันนี้ผักกาดไว้กินกับป่น แต่บ่แม่นของอันที่มันแม่น มันโตนี้นะครับ นี่น้ำนมราชสีห์นะครับ นี่แหละ อีสานบ่เจ้าเคยลงคลิปไปหลากหลายเทื่อแล้ว สรรพคุณมันหลากหลายอีหลี แล้วก็ดีคักอีหลีนะครับ ด้วยการันตีจากเอฟซีมากมายอีหลีนะครับ ว่าน้ำนมราชสีห์นี่เป็นหญ้าที่บ่มีค่า แต่มันมีสรรพคุณสุดยอดต่อไอ้ร่างกายของเฮา บ่ว่าสิแก้น้ำในหูบ่ท่อกัน วิงเวียนในหัว หูอู้อู้อี้อี้ <laughs> นะครับ อันนี้แม่นเบิดนะครับ รวมถึงแก้โรคกระเพาะนี่ดีมาก แต่มื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิเอามาตามที่ว่านะครับ ที่ลำไส้อักเสบ กระเพาะอักเสบ สิทำจั่งใด แก้จั่งใด ภายในสองสามแก้ว สิบอกอีกรอบสำหรับน้ำในหูบ่ท่อกัน บ้านหมุนจั่งซี้นะครับ หรือว่าแก้โรคกระเพาะนะครับ ก็เอาไอ้นี่ไปทั้งราก เอาทุกส่วนนะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำตากแดดให้แห้ง ต้มดื่มเท่านั้นนะครับ ตามที่แก้ตามที่ว่ามา ง่ายนิดเดียว แต่เห็นผลอีหลี ที่นี่เข้าเรื่องลำไส้อักเสบ อักเสบรุนแรง แสบท้อง แสบไส้ แสบคักอีหลีนะ มา แล้วรวมโรคกระเพาะนำ นี่ง่ายๆ เลย ตามกะแค่เฮาหาต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ เฮาก็ถอนเอาเลยนะครับ นี่อยู่หนานผัก เอาทุกส่วนนะครับ ถอนเอาทุกส่วนเลยนะครับ นี่ แล้วก็เอาไปล้างน้ำตากแดดให้แห้งนะครับ หามาได้แล้วบ่เจ้า <laughs> หาเอาจากกำหนึ่งนะพี่น้อง เอาไปล้างน้ำตากแดดให้แห้ง แล้วเอาจากประมาณกำหนึ่ง กำมือเฮานี่นะครับ เอาไปต้มบวกกะน้ำตาลทรายแดง จำดีๆ เอาตากแห้ง เอาไปต้มกำหนึ่ง บวกกะน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตร จำดีๆ การกินก็กินประมาณแก้วหนึ่ง หรือว่าประมาณแก้วกาแฟก็ได้นะครับ แก้วหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็กินตอนเช้าก่อนข้าวก่อนอาหาร แล้วก็กินยามแลงก่อนนอนนั่นน่ะ โอ้ จักสอง จักสี่ สามสี่แก้วนะ ไอ้ที่ว่ามานั่น จัก 2 มื้อเอา ประมาณ 2 มื้อเอา แต่ไอ้ที่ว่ามานั่น ไอ้ที่ว่าแสบๆ นั่น เปิดอาดลาดแล้วครับ อันนี้อีหลี การันตีได้เลย แล้วรสชาติของมันสิบ่ขมบ่หยัง เพราะรสชาติดีนะครับ กินง่าย กะบอกแล้วว่า อันนี้มันบ่ต้องเสียตังค์ ขอแค่หา แล้วก็ดีกว่าไอ้ที่พี่น้องไปหาเขาก็แล้วกันแหละ ไอ้ที่พี่น้องแล่นไปหาซื้อมานั่นนะ ดีกว่าอีหลีนะครับ บ่ได้โมเม บ่ได้อีหยังทั้งสิ้น แต่มันดีอีหลีนั่นนะ แล้วสิไปหาไสวะติ กะนำข้างทงข้างทางนั่นแหละ มี หาเอานะครับเนาะ <laughs> ตามที่ว่ามากะ บ้านหมุน น้ำในหูบ่ท่อกัน ลำไส้อักเสบ กระเพาะอักเสบ โรคกระเพาะ นะ จัดไปพี่น้องเนาะ หาเอาเด้อ <laughs> สวัสดีครับ